พระจอนนี่เชื่อเวรกรรมเล่าเคยเผาหนูทั้งเป็นจนถูกไฟคลอกมองเห็นดวงตาอาฆาตนับร้อย พระจอนนี่เชื่อเรื่องเวรกรรมมีจริงเล่าเคยเผาหนูทั้งเป็นจนถูกไฟคลอกเกือบทั้งตัวเจอสายตาอาฆาตนับร้อยชีวิตจอนนี่แอมโฟเน่และทางโลกเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าณวัดคงคารามโคลัมบาประเทศศรีลังกาได้รับฉายาทางธรรมคือพระจอนนี่ชนทชาติหลายคนทราบข่าวต่างร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม ล่าสุดพระจอนนี่ได้เล่าเรื่องของเวรกรรมและเชื่อในเรื่องของเวรกรรมผ่านทาง TikTok พี โอ เอ็น ที ไอ อี เอ็น เอ ไอ เอส โดยพระจอนนี่ได้บอกเล่าไว้เมื่อครั้งหนึ่งเคยฆ่าหนูเป็นร้อยๆชีวิตสืบเนื่องจากบ้านที่อยู่อาศัยมากว่า สามสิบสอง ปีนั้นมีหนูมารบกวนในบ้านจึงได้คิดกำจัดทุกวิธีทางทั้งจุดไฟเผาทั้งเป็นจากในกรงดักและจับถ่วงน้ำพระจอนนี่ได้เล่าถึงการได้เห็นสายตาอาฆาตที่หนูเหล่านั้นมองมาก่อนจะตายจากการทรมานทั้งไฟและถ่วงน้ำและพระจอนนี่ได้เล่าถึงอุบัติเหตุที่ทำให้ถูกไฟคลอกร่างกายกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการตัดหญ้าและจุดไฟเผาหญ้าเล่านั้นภาพต่างๆที่ปรากฏเมื่อฟื้นอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู คือสายตาของหนูสายตาอาฆาตของหนูลอยเต็มอยู่บนเพดานห้อง ไอ ซี ยู กำทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดเกิดเพราะอะไรเมื่อ สามสิบสอง ปีบ้านอาตมาซื้อที่ดินแล้วปลูกบ้านเอง เราเป็นเหยื่อของหนูหนูเข้าบ้านเยอะมาก หาวิธีที่จะกำจัดหนูคิดหาสารพัดวิธีทั้งเอาไฟเผาเขาก็ดิ้นทุรนทุรายเพื่อให้เขาตายเอาถ่วงน้ำและเขาก็ตาเหลือก จำได้ถึงสายตาในการมองหน้าเราวันที่อาตมาไฟไหม้อาตมาถูกถึงให้ยาถึงห้าโดสให้หลับไปกว่าอาตมาจะรู้สึกตัวก็ข้ามวันข้ามคืนนอนใน ไอ ซี ยู ภาพที่เห็นคือหนูทั้งหมดที่เราเคยฆ่าเขาสายตาอาฆาตเราเห็นเป็นร้อยๆตัวเลย ตกใจถามบุรุษพยาบาลว่าที่ไหนเขาก็บอกเราว่าที่โรงพยาบาลหลายๆ ครั้งเราต้องใช้มอร์ฟีนในการรักษาเพื่อบรรเทาอาการเจ็บทุกครั้งที่เคลิ้มจากมอร์ฟีนจะเห็นภาพของหนูลอยเต็มไปหมดรักษาตัวอยู่รวมๆประมาณปีหนึ่ง จากนั้นมีคนมาทักว่าเจ้ากรรมนายเวรเขารออยู่นะ อาตมาก็ตกใจมาก เพราะเพิ่งรักษาตัวหายและเราก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องอื่น จากนั้นเราก็นึกขึ้นได้ว่าต้องเป็นเขาแน่หนูสิ่งที่เราเห็นมีแต่หนูทั้งนั้นเลย และมีเพื่อนได้เป็นสะพานบุญเพื่อนได้มาบวชวัดเทพศิรินทร์อาตมาตามพรรคพวกเพื่อนฝูงตามมางานบวชด้วยและหลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จกริวมุนีได้ถามอาตมาว่าบวชไหมอาตมาได้ตอบกลับไปว่าช่วงนี้งานยุ่งแต่คืนนั้นกลับไปคิดทั้งคืนเลยได้แต่ภาวนาว่าบวชดีกว่ารอให้ว่างเมื่อไหร่ก็คงจะไม่มีเวลา ได้ภาวนาและอธิษฐานว่าพรุ่งนี้จะไปใส่บาตรใหม่และให้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จกริวมุนีถามอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ก็เป็นไปได้ยากว่าเราจะได้เจอท่านไหมอาตมาก็ไปใส่บาตรและรออยู่ที่เดิมปรากฏว่าท่านเดินมาและก็ได้ถามคำเดิมเหมือนเดิมว่าบวชไหมอาตมาไม่คิดเลยรีบตอบตกลงทันทีหลังจากบวชได้อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ทำต่อเขาหลังจากนั้นชีวิตก็ดีขึ้นขึ้นและก็ไม่เคยเห็นเขาอีกเลย นี่คือเรื่องของกรรมเวรเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไม่เชื่อเรื่องของเวรกรรมมีจริงทำร้ายเขาในชาตินี้เดี๋ยวชาตินี้เขาก็ตามไม่ทันหรอกหรือในชาติหน้าหรือเขาเป็นสัตว์มันไม่มีทางที่จะเป็นเวรเป็นกรรมกัน ในกรณีของอาตมาจะยกให้ดูเป็นตัวอย่างเลยอาตมาเผามาเป็นร้อยร้อยตัว และสุดท้ายเขาก็กลับมาเผาอาตมาชนิดที่เรียกว่าเกือบตายเหมือนกัน ยังดีที่ยังชีวิตรอดมาได้ นี่แหละครับคือเรื่องเวรกรรมของอาตมา